ครับ วันนี้เราอยู่กับ oker powersupply ห้าร้อย วัตต์ ไซส์เล็ก มาดูของข้างในกัน มีเจ้าแถมมาก็คือ สาย เอ ซี ครับ ภาพใหม่ ก็พร้อมกับตัว powersupply หุ้มพลาสติกมาด้วย นี่ครับ ลักแบรนด์ oker
รีวิวไปรีวิว
สเปคนะครับ
ของ
ที่เราจะเอามาใส่เจ้า case ไซส์เล็กตัวนี้ของเรานั่นเองครับ เรากลับมาดู
โอ้โห
รายละเอียดข้างกล่องมีอะไรมั่ง
โอ้โห
ไมโคร ห้าร้อย วัตต์ เอ ที เอ็กซ์ นะครับ
โอ้โหแพงไปนักเลย
นี่เป็นตัวสเปคนะครับ ซื้อมาราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทครับ